คุณท้องกี่เดือนแล้วคะ
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือน ถือว่าโอกาสยากมากที่คุณอีฟจะเป็นผื่นที่หน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นคุณแม่แล้วเป็นผื่นหรือเป็นสิวเนี่ยต้องใช้อะไร
ใช่ค่ะ ตอนนี้อิฟมีปัญหาอยู่สองอย่างก็คือเป็นผื่นด้วยแล้วก็เป็นกระด้วย ผิวคุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็ไวต่อแสงมาก
ค่ะ
ล่าสุดที่ไปกลับจากทะเลมานะคะ ก็กระขึ้นชัดมากค่ะขึ้นหนักกว่าเดิมด้วย
อืม
เพราะว่าฮอร์โมนข้างในเรามันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยถูกไหมคะ ตัวแรกนะคะที่กลับมาจากทะเลและอิฟใช้เนี่ยก็คือไบโอมาต้องให้ผื่นหายก่อนแล้วถึงจะไปใช้พวกกลุ่ม whitening ได้นะคะ ผิวคุณแม่ก็เหมือนกันเนี่ยอิฟก็จะใช้ไบโอไมแทนแต้มสิวไปเลยเพราะว่าแต้มสิวตัวเนี้ย ใช้ไม่ได้
อืมทำไมถึงใช้ไม่ได้คะ
เก็บไว้ดูต่างหน้าค่ะ เพราะว่าเราใส่ บี เอช เอ ไปด้วย บี เอช เอ ก็จะช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อสิวนะคะ พวกอาการอักเสบต่างๆนะคะ เนี่ยฆ่าเชื้อสิวได้ดีมาก บี เอช เอ เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าแบบมันสามารถซึมผ่านลงกระแสเลือดได้ แล้วมันก็จะอาจจะไปมีผลกระทบกับทารกได้อะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นความเสี่ยง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะไม่ให้ใช้ละ ในแต้มสิวของเรามี บี เอช เอ นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วแต้มสิวไปเนี่ย ถ้าไม่ท้องนะ แต้มสิวไปเนี่ยพรุ่งนี้ยุบเลย
ใช่ มันยุบเร็วมากแต่ถ้าเกิดว่าท้องใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้อะไรแทนคะคุณแม่
อืมมันยุบเร็วมาก ท้องใช้ไม่ได้ค่ะ ใช้ตัวนี้อิฟใส่สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอาการลดอาการแพ้ผื่นผดคันต่างๆนะคะ พวกสิวมันก็คือการอักเสบของผิวนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของผิวได้ดีมากนะคะ อีกทั้งเขายังเป็นมอยเจอไรเซอร์ มีพวกเซรามายด้วย ก็เติมเต็มให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แม่ท้องเนี่ยต้องทำใจเลย เพราะว่าวันนี้หายพรุ่งนี้ก็ขึ้นได้ อยู่เฉยๆนั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ขึ้นได้
ผิวมันแพ้ง่ายมาก
ใช่ และนี่ค่ะฝ้ากระอิฟก็จะมาประจำเลย ถ้าอิฟไม่ประคองด้วยตัวนี้นะ จะบอกว่าตาย
เซรั่มรกม้า
ตายจริงๆใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เซรั่มลกม้านะคะเขาจะช่วย
แต่ก่อนที่จะไปหน้าใสเราต้องให้ผดมันหายก่อน
ใช่ใช่ก่อนที่จะหน้าใสนะ
เนี่ยค่ะ แม่อีฟเขาจะผิวแพ้ง่ายมาก นิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะเป็นผดๆแบบนี้ แล้วไม่ได้ไปแค่หน้านี่ดูท้อง
ใช่
ท้องก็จะเป็นลมพิษ
ท้องก็จะเป็นลมพิษคันอยู่
อืมเป็นคนที่ผิวเซนซิทีฟมาก
อืม
เนี่ยเป็น item ที่คุณแม่ต้องมีพกติดบ้านไว้นะคะ
คืออิฟมีเขาไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบคันผื่นตรงไหนเนี่ย
อืม
เพราะว่าอย่างอาการผื่นคันเงี้ย บางทีหมอเขาจะให้สเตียรอยด์มา พออิฟจะเป็นเนี่ย หมอก็จะให้สเตียรอยด์มาอิฟก็แบบ
อืม
โอ้ยบางทีเนาะ บางทีมันก็อดไม่ได้อะเราก็ไม่อยากทา เราก็ต้อง
คันมาก
ยอมคัน แล้วก็เอาไบโอไมล์อะทาก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคันตามตัวไม่ใช่คันตามหน้านะ ก็เอาไบโอไมล์ทาเราผ่านการทดสอบ
ก็ทาได้
dermatologically แล้วก็ hypoallergenic hypoallergenic ก็สัญลักษณ์ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์เด็ก แป้งเด็ก พวกครีมทาผิวเด็กอะไรต่างๆนานาผลิตภัณฑ์เด็กอะค่ะก็จะมีตัว hypoallergenic คือไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะ แล้วก็ dermatologically ก็คือไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะ
ดูให้เห็นถึงความปลอดภัยนี่คนท้องใช้แล้วใช้มาตลอดด้วย
ใช้ตลอด
ท้องแรกก็ใช้กันเนาะ เป็นตัวที่ลดสิวลดผดผื่นแสบคันอาการแพ้ระคายเคืองต่างๆให้กับผิว ไม่ท้องก็ใช้ได้
โอ้ยตอนไม่ท้องอีว่าขาดไม่ได้ เพราะว่าอีเป็นเป็นคนผิวแพ้ง่าย
ผิวผิวแพ้ง่ายไง
อย่างแม่ท้องอย่างเงี้ย อย่างที่น้องที่ออฟฟิศที่เป็นสิวเยอะๆอ่ะ อีฟก็ให้เขาใช้ไบโอไมล์ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม
มันเป็นช่วงฮอร์โมนเนาะ มันเป็นอะไรที่อธิบายยากว่ามันจะหายไหม
อืม
นี่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ